เครื่องผสมดินปลูกด้วยระบบวัดปริมาณสารอาหารในดิน NPK แบบเกษตรแม่นยำ เพื่อพัฒนาวิสาหกิจชุมชน โครงการส่งเสริมและพัฒนางานวิจัยอาชีวศึกษาสู่การใช้ประโยชน์ เพื่อยกระดับวิสาหกิจชุมชน 2567 วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาเครื่องผสมดินปลูกด้วยระบบวัดปริมาณสารอาหารในดิน NPK แบบเกษตรแม่นยำ เพื่อพัฒนาวิสาหกิจชุมชน 2. เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีเครื่องผสมดินปลูกด้วยระบบวัดปริมาณสารอาหารในดิน NPK แบบเกษตรแม่นยำ 3. เพื่อส่งมอบเครื่องผสมดินปลูกด้วยระบบวัดปริมาณสารอาหารในดิน NPK แบบเกษตรแม่นยำ ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ประกอบอาชีพผลิตและจำหน่ายผักในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ทีนี้เราจะมาดูประสิทธิภาพของเซ็นเซอร์ หรือตัววัดดินนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราวัดอยู่ที่ดินที่เราผสมดินเก่าที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ ได้ NPK อยู่ที่ 72 14 79 นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับดินที่เขาผสมครบสารอาหารเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ เสียบเข้าไปในตัวถังเลย แล้วก็มาดูหน้าจอ รอรีเซ็ตค่าแป๊บนึงครับ ตอนนี้ค่าที่กำลังขึ้นมาก็คือ 105 28 113 นะครับ เห็นว่าค่าก็นะครับใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูดิน ที่เพาะปลูกอะไรก็ยังไม่เหมาะสมนะครับ ย้ายเซ็นเซอร์มาเสียบดิน ที่อยู่ข้างๆนี้กันก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็มาดู ที่เครื่องครับว่าดิน เมื่อเปรียบเทียบกับดินธรรมดาทั่วๆไปนั้นค่าเป็นยังไง นี่ครับ 69 13 76 ไม่ถึง100นะครับ นี่แหละครับเหตุผล ของที่มาก็คือว่าดินทั่วๆไปก็ปลูกพืช ก็อาจจะยังไม่โตมากสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่า ปริมาณสารอาหารในดินนั้นมีไม่มากพอหรือมีไม่เหมาะสม แต่ดินที่เราผสมใหม่นั้น นะครับมีต้นทุนที่เป็น สารอาหารเดิมอยู่แล้ว ถ้าเราต้องการความแม่นยำแล้วก็เติม จุลินทรีย์หรือเติม นะครับอินทรีย์วัตถุเข้าไป เราก็จะได้ดินที่มีค่าที่ได้มาตรฐาน นะครับ
การทดสอบการนำไปใช้ สามารถผสมดินปลูกด้วยการนำเอาดินปลูกที่ผ่านการใช้งานแล้ว มาทำการผสมในอัตราส่วนใหม่ และสามารถวัดค่าปริมาณสารอาหาร NPK ได้
สวัสดีครับ เราจะมา ชมการทดสอบคุณภาพดินนะครับ นี่เป็นดินที่ผสมไว้สำหรับเตรียมการปลูกต้นอ่อนทานตะวันนะครับ วันนี้เราผสมเสร็จเรียบร้อยด้วยอัตราส่วนที่เป็นอินทรีย์ นะครับ ทีนี้เราก็จะมาทดสอบวัดคุณภาพสารอาหารที่อยู่ในดิน ด้วยเซ็นเซอร์และก็เครื่องมือวัดของเรา นะครับ ตอนนี้สารอาหาร ยังไม่เริ่มวัดนะครับ ก็อยู่ที่ 000 นะครับ NPK เรามาดูกันนะครับ ผมจิ้มลงไปเลย แล้วก็มาดูที่หน้าจอครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้นิ่งนะครับ จะเห็นได้ว่า ตอนนี้เริ่มนิ่งแล้ว N 85 P 20 K 90 จุดนี้นะครับ เราต้องวัดในหลายจุดเพื่อเช็คความชัวร์นะครับ ด้านข้างแล้วก็ต้องด้านบนแล้วกัน ด้านบนเสียบเข้าไปให้แน่นครับ แล้วก็รอให้เซ็นเซอร์เซตค่าใหม่ ดูครับจุดนี้ครับ น่าจะนิ่งแล้วนะครับ N 91 22 99 นะครับ อ้อมมาฝั่งนี้ครับ เสียบลงไปจุดนี้ แล้วก็ไปดู ขอให้นิ่งก่อนนะครับ 94 23 101 เราจะอ้อมมาอีกสักจุดหนึ่งนะครับ ฝั่งด้านนี้ เสียบเข้าไป แล้วก็ไปดูครับ 87 21 95เอาละครับ สิ่งที่เราได้เห็น เบื้องต้นทำให้เรารู้ว่าค่าเฉลี่ยของแต่ละจุดที่อยู่ในกองนี้ ใกล้เคียงกัน แสดงว่าสารอาหารก็อย่างที่เห็นครับ โดยเครื่องมือวัด สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้เลยครับว่าการผสม ให้เข้ากันนั้นค่อนข้างดีครับ ทุกจุดที่เราเสียบทดสอบนั้นก็ทราบผลที่ใกล้เคียงกัน
การถ่ายทอดเทคโนโลยีเครื่องผสมดินปลูกด้วยระบบวัดปริมาณสารอาหารในดิน NPK แบบเกษตรแม่นยำ ให้กับวิสาหกิจชุมชน การส่งมอบนวัตกรรมเครื่องผสมดินปลูกด้วยระบบวัดปริมาณสารอาหารในดิน NPK แบบเกษตรแม่นยำ ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ประกอบอาชีพและจำหน่ายผักในจังหวัดอุบลราชธานี